ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook ไทยคู่ฟ้าซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ เตือน ขายบัญชีม้า โทษหนัก คุก สาม ปีจับแล้ว สองพันเก้าร้อย ราย กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ดี อี ร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน สมาคมธนาคารไทย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งดำเนินการระงับบัญชีม้าตัดเส้นทางการเงินของกลุ่มมิจฉาชีพ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ โดยมีสถิติการระงับบัญชีม้าถึงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมกว่า หนึ่งล้านหนึ่งแสน บัญชี พร้อมกับการขยายผลดำเนินการจับกุมเจ้าของบัญชีม้าอย่างต่อเนื่อง สถิติผลการจับกุมบัญชีม้าซิมม้า ที่เป็นความผิดตามมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี พบว่า ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวนบัญชีม้าถูกจับกุมรวม สองพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ราย เฉพาะในเดือนกันยายน หกเจ็ด มีจำนวนสูงถึง สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ราย ดังนั้นจึงขอเตือนประชาชน การขายบัญชีธนาคารทุกรูปแบบมีโทษจำคุก สาม ปี หากหลงเชื่อขายบัญชีธนาคารให้กับบุคคลอื่นไปแล้ว ให้รีบติดต่อกับธนาคารเพื่อขอปิดบัญชีธนาคารดังกล่าวโดยเร็ว เพื่อไม่ให้ถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย ซึ่งจะถูกระงับทุกบัญชีธนาคารที่มีไปด้วย หากประชาชนโดนหลอกออนไลน์ โทรแจ้งดำเนินการระงับอายัดบัญชีได้ที่ศูนย์ เอ โอ ซี โทร หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง แจ้งเบาะแสข่าวปลอมอาชญากรรมออนไลน์ทุกรูปแบบโทรสายด่วน หนึ่ง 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 ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง